สวัสดีค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้นะคะวันนี้มาขอตอบในเรื่องของเมื่อเช้าไปค้นที่ เว็บไซต์ของกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะขออนุญาตเอ่ยถึงค่ะเป็นกระทู้ถามของท่านหนึ่งที่ถามมาว่าเกิดวันที่1ตุลาคม2504ลงทะเบียนผู้สูงอายุอย่างไรบังเอิญค่ะคำถามนี้มีมันมาเข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนของดิฉันเองซึ่งรับผิดชอบในเรื่องนี้นะคะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะค่ะก็ขอตอบเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชม รับฟังทุกท่านกันนะคะกระทู้ถามนี้ถามเมื่อวันที่13พฤศจิกายน2564 ที่ผ่านมานี้นะคะค่ะก็ดิฉันเองผอ.น้อยนำมาตอบวันนี้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมท่านถามมาว่า เกิดวันที่1ตุลาคม 2504 จะลงทะเบียนผู้สูงอายุอย่างไรผอ.น้อยขอตอบนะคะตอนนี้ ค่ะตอนนี้ท่านอายุครบ60ปีบริบูรณ์นะคะท่านอายุครบ60ปีบริบูรณ์แล้ว ค่ะสิ่งที่ ท่านเสียเปรียบเสียเวลาไปช่วงนิดหนึ่งก็เลยปกติท่านน่าจะลงตั้งแต่ปีที่แล้ว ปกติน่าจะลงตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือปี 2563 นะคะค่ะแล้วก็ถ้าครบ 60 ปีในปีนี้ 1 ตุลาคมจะครบ 60 ปีเลยค่ะเดือนหน้านะคะเดือนไม่ใช่เดือนหน้าค่ะเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แล้วค่ะแต่ก็ไม่เป็นไร ค่ะถือว่าถ้าท่าน60ปีบริบูรณ์ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนได้ไหมได้นะคะได้ค่ะถือว่าท่านเป็นผู้ลงทะเบียนผู้สูงอายุ อายุครบ60ปีบริบูรณ์กันนะคะค่ะแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงปีงบประมาณ 2566 ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 เป็นต้นไป ให้ท่านไปลงทะเบียนที่อปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.ในภูมิลำเนาที่ท่านอาศัยอยู่นะคะในเขตที่ท่านมีภูมิลำเนาอยู่เอกสารที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้าน ค่ะหน้าสมุดบัญชีธนาคารได้ทุกธนาคารกรณีโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะคะหรือท่านใดที่ไม่สามารถที่จะไปด้วยตนเองได้ท่านก็มอบอำนาจให้ใครไปแทนก็ได้เอกสารก็ ผู้มอบผู้รับมอบค่ะเอกสารทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นสำเนานะจ๊ะค่ะก็ไปที่อปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.
วันเวลาราชการนะคะ 8:30 น.ถึง 16:30 น.ทุกวันเวลาราชการ ค่ะก็ช่วงนี้ก็จะยังเปิดรับ ลงทะเบียนผู้สูงอายุกันอยู่นะคะค่ะแล้วก็ให้คำนึงถึงอันนึงก็คือคุณสมบัติที่จะเพิ่มเติมเข้ามาท่านต้องไม่เป็นผู้ได้รับ สวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะก็ต้องนำเรียนชี้แจงประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะตอนนี้นะคะตอนนี้ก็คือในส่วนที่ท่านถามมา1 ตุลาคม 2504 60 ปีบริบูรณ์แล้วนะจ๊ะท่านไปลงได้เลยท่านก็จะได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 คือปีงบประมาณ 2566 ค่ะก็คงจะชัดเจนกันแล้วนะคะค่ะดิฉันค่ะสิ่งไหนที่พี่น้องประชาชนได้ให้ความสนใจนะคะค่ะก็จะนำมาตอบที่ช่องนี้อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสวัสดิการสิทธิประโยชน์ต่างๆหรือท่านที่สงสัยค่ะท่านก็สามารถที่จะถามมาได้เลยนะจ๊ะผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามในที่ค้างตอบค่ะก็สงสัยในข้อกฎหมายข้อราชการส่วนไหนค่ะก็ถามมาเลยจะตอบให้ท่านทุกคำถามค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ